มาขอเล่ากันถึงการป่วย การป่วยในวาระที่สามคราวนี้ พ่อได้บอกแล้วว่าจิตใจของพ่อยังเลวอยู่ สมัยนั้นที่จะพูดกันไปทีก็เป็นสมัยที่ยังปรารถนาพระโพธิญาณ การปรารถนาพระโพธิญาณนี่ก็รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยจะชอบเรื่องวิปัสสนาญาณนัก เพราะว่าคิดว่าการปรารถนาพระโพธิญาณย่อมไม่มีผลในการไปนิพพาน แต่ได้ว่าหลวงพ่อปานก็เป็นพระเป็นครูที่มีความฉลาดมาก ได้แนะนำไม่ว่าเจ้าไม่ชอบ สมาวิปัสสนาญาณก็ไม่เป็นไร ท่านก็สอนสมถภาวนาให้จนจบ แต่ว่าวิธีสอนของท่านมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณ แต่พ่อเองพ่อไม่เข้าใจคิดว่าเป็นสมถะ ท่านก็บอกว่าก่อนที่จะภาวนาได้จับนิมิต อันดับแรกให้คิดว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยง ร่างกายนี้เป็นทุกขังมันเป็นทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตามันต้องสลายตัวไปในที่สุด และก็ท่านอธิบายด้านวิปัสสนาญาณจนละเอียด และก็ท่านก็บอกว่าถ้าทุกครั้งที่ทำกรรมฐาน ถ้าเธอคิดเธอพิจารณาได้อย่างนี้จนกระทั่งหมดเวลา โดยไม่ภาวนาเลยก็ยังดี อย่างนี้แหละจะเป็นอารมณ์ทำให้สมถะมีอารมณ์แจ่มใสและก็สดชื่น นี่เป็นนั้นว่าหลวงพ่อท่านให้วิปัสสนาญาณแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอก ที่ไม่บอกก็เพราะว่าท่านทราบว่าพ่อโง่ เพราะว่าวิปัสสนาญาณกับสมถภาวนากับศีลสามอย่าง ที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานี่ต้องเป็นของควบคู่กันไป ถ้าไม่มีศีลสมาธิมันก็ไม่เกิด เมื่อสมาธิไม่มีวิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกิด เป็นอีกรายการหนึ่งที่ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ให้เห็นว่าร่างกายไม่มีความหมายสำหรับเรา ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา เป็นนั้นว่าท่านสอนในการตัดสัญญาตัวสุดท้ายและก็เป็นตัวที่มีความสำคัญ แต่พ่อเองในขณะนั้นพ่อไม่รู้คิดว่าเป็นสมถะภาวนา แต่ก็ทำอย่างนี้จนทั้งทรงอารมณ์ได้เป็นปกติ แต่มีกิจอันหนึ่งนั่นก็คือนิพพานไม่มีความประสงค์ ก็สามารถศึกษาจากหลวงพ่อปาน และก็ท่านส่งไปหาอาจารย์อื่นๆอีก10 องค์ ในด้านสมถภาวนารู้สึกว่าคล่องตัวดีพอสมควร กรรมฐาน40ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้อง และก็มหาสติปัฏฐานสูตรก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้อง คำว่าไม่ขัดข้องไม่ใช่หมายถึงว่าอ่านหนังสือจบ ทำได้แบบสบายๆมาตอนนี้มาดูที่กำลังใจอย่างสาม การเข้าโรงพยาบาลวันแรก ถึงเวลา 2 ทุ่ม ท้องมันทั้งอืดท้องมันทั้งเสียดมันแน่นเข้ามาถึงหน้าอก จนกระทั่งนอนไม่ไหว จึงบอกให้จ่าพยาบาลมาไขเตียงให้นั่ง ไขเตียงให้นั่งแล้วก็บอกเธอว่าไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรฉันจะกดกริ่งเรียกเธอออกไปได้แล้วก็ล็อกประตูเสียด้วย เธอก็ปฏิบัติตามเพราะว่าใช้อารมณ์ข่มใจ ใช้กำลังของอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็พิจารณาดูขันธ์ห้าตามที่หลวงพ่อปานท่านบอก เห็นว่าขันธ์ห้านี่ไม่เป็นเรื่องจริงๆพอลืมเล่าไปนิดหนึ่งว่านับตั้งแต่พอเข้าโรงพยาบาลความรู้สึกอย่างหนึ่งไม่เกิดขึ้น ว่าเวลานี้เราอยู่ที่นี่เราเป็นคนไม่มีอะไร เราสร้างโรงเรียนผ่านมาแล้ว40หลังเศษ โดยที่เราไม่ง้อเงินของรัฐบาล สร้างวัดมาแล้ว20วัดเศษ เราก็ไม่มีที่จะอยู่ที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราจะพึงอยู่ ไม่ใช่ที่ที่เราสร้างและรายการที่สอง เวลานี้ร่างกายมันจะพังอะไรหนอที่มันเป็นของเราบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่มีสมบัติที่เราสร้างไว้เลย เป็นว่าถ้าร่างกายของเราตายไปอย่างเดียวสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ไม่เป็นเราเป็นของเรา จึงตัดสินใจว่าเวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไร แม้แต่ร่างกายนี้มันจะตายร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจิตมันก็เป็นสุข การอยู่มันก็ไม่มีความเดือดร้อนใจสบายร่างกายมันไม่ดีแต่ก็ใจสบาย แต่พอการอืดเสียดมันเกิดขึ้นก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานเข้าข่ม เมื่อใช้อานาปานุสติเข้าขาเข้ากรรมฐานเข้าข่มพอจิตเริ่มเข้าเป็นสมาธิ อาการทุกขเวทนามันก็เบา เบาเพราะก็รวบรวมกำลังใจ ถอยใจขึ้นไปบนชั้นบรรดุกับผลศิลาอาสน์ ในข้าวพระจุลามณีเจดีย์สถาน นมัสการพระ อยู่ที่นั่นจนกระทั่งร่างกายมันสบายแล้วก็ลง ลงมาเพราะก็ไม่เรียกจ่ามาไขเตียงลงเพราะก็ลุกไปไขเตียงนอนตามสบายสบายตามสบาย พอถึงวันที่สองเวลา สองทุ่มหรือ 20 นาฬิกา อาการอย่างนั้นมันก็มาอีก พ่อก็ทำแบบเดิม พอวันที่สามก็คิดว่าเจ้าเวลา สองทุ่มนี่มันคงเล่นงานแน่ พ่อจึงได้เรียกจ่าให้มาขายเตียงให้นั่ง เวลาทุ่มเศษ แล้วกดล็อกประตูไว้ แล้วก็บอกก็ถือว่าถ้าหากว่าฉันกดกริ่งค่อยมานะ ถ้าฉันไม่กดกริ่งก็ไม่ต้องมา ตอนนี้ก็เลยตั้งท่าจับอารมณ์สมาธิไว้ก่อน รวบรวมกำลังใจ ขึ้นไปไหว้พระที่พระจุลามณีเจดีย์สถาน พอชื่นใจเห็นเวลาจนใกล้ สองทุ่มก็กลับมาจะรับสถานการณ์จากเจ้าการอืดเสียด แล้วปรากฏว่าวันนี้นาฬิกาบอกเวลา สองทุ่มผ่านไปแล้วมันก็ไม่มา แต่ผู้ที่มาแทนที่จะเป็นอาการอืดเสียดก็เป็นท้าวมหาพรหม คือท่านท้าวสหัมบดีพรหมท่านผู้นี้รู้จักกันเป็นปกติ ท่านก็มารายงานบอกว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งเรียกให้ไปเฝ้า แกบอกท่านว่าขอให้ท่านเดินไปหน้าจะตามไปข้างหลัง ท่านออกหน้าท่านก็พาลงนรก ผ่านนรกทุกขุมด้วยความรวดเร็วแต่ความจริงพอรู้จักมันหมด พอเข้าถึงแดนพญายมพญายมท่านก็วางภารกิจ ทุกท่านมาต้อนรับ เวลานี้รู้สึกว่าร่างกายมันสดสวยเป็นพิเศษ เห็นเขามีเครื่องประดับเราก็มีเครื่องประดับด้วย เขาสวยเราก็สวยด้วย เป็นนั้นว่าผ่านสำนักของพญายมแล้วก็ผ่านนรกแดนเปรตแดนอสุรกาย เข้าสู่มวลหมู่ของสัตว์เดรัจฉาน ผ่านสัมภเวสีผ่านภูมิเทวดาผ่านโลกเทวดา ผ่านอากาศเทวดาทุกชั้นผ่านพรหมทุกชั้นและอรูปพรหม ผ่านหมดแล้วพอมาถึงพรหมท่านที่16ท่านสามดีพรหมก็บอกว่าทางที่ไปต่อไปนี้เป็นทางของท่านแต่ผู้เดียว ผมไม่เกี่ยวกับทางนี้ผมมีหน้าที่มาส่งท่านแค่นี้ ความจริงก็เป็นที่อยู่ของท่าน แล้วก็ถามว่าทางนี้จะไปไหน ได้บอกไปที่พระต้องการจะพบคุณแต่คุณต้องไปแต่ผู้เดียว มองเห็นทางเป็นทางเส้นเล็กๆคิดว่าจะวางเท้าลงไปมันก็ไม่เท่าเท้าจะว่าเท่าเส้นได้มันก็ไม่ใช่ มันเป็นประมาณเท่าเส้นเชือกที่ขนาดโต แต่ว่ามันก็เล็กจากเท้า แต่ว่าวางลงไปปรากฏทางก็ใหญ่พรึบขึ้นมาทันที เป็นทางที่กว้างใหญ่ขาวสะอาดเป็นแก้วเป็นประกายแพรวพราวไปหมด แต่ว่าการที่ผ่านจากนรกมาถึงสามบดีพรหม พรหมชั้นที่16กำลังกายมันดีทุกอย่าง แต่ว่าพอก้าวเข้าไปสู่ทางนั้นรู้สึกกำลังกายหมด กำลังใจก็ใกล้จะหมดกำลังกายก็ใกล้จะหมด เดินโผเพคล้ายๆกับคนที่เป็นโรค หรือโรคเรื้อรัง หมดกำลังที่จะเดินก็พยายามทรงตัวเดินเข้าไป พอสุดทางก็เข้าบริเวณใหญ่ เป็นพื้นที่ใหญ่มีบริเวณกว้างมาก มีซุ้มหน้าประตู มีกำแพงล้อมรอบ หน้าประตูปรากฏว่ามีพรหมสี่ท่านแต่ว่าสวยกว่าพรหมธรรมดา ยืนอยู่เข้าไปกับท่านสี่ท่านก็ไหว เดินผ่านเข้าไปภายในเห็นพื้นที่เหมือนกับแก้วผสมทอง กำแพงประตูวิมาน มีวิมานอยู่สามหลังมีหอระฆังที่ประดับด้วยแก้วและทอง อยู่ภายนอกเดินไปรอบๆเห็นสระโปกรณีมีที่แท่งแก้วมีต้นไม้แก้วมีสวนไม้สวยๆแต่ทุกอย่างที่นี่เป็นแก้วผสมทองไปหมด มันสวยสดงดงามในใจก็คิดว่านี่มันวัดอะไรเนาะ เพราะว่ามันมีความเหลืองอยู่ด้วย นอกจากใสเป็นประกายแก้วแล้วก็มีเหลืองผสม คิดว่านี่มันที่ไหนอะไรเนาะนี่พรหมชั้นที่16แล้วก็มาแล้ว แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่พรหม มันเป็นแดนอะไรเดินไปเดินมาก็มีแต่ความเงียบสงัดหาคนสักคนก็ไม่มี เดินไปก็ปรากฏว่าหมดกำลัง เลยนอนอยู่ที่หอระฆัง จิตใจก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเราขึ้นมาทุกครั้งเราต้องพบพระพุทธเจ้าแต่มาที่ตรงนี้เราไม่พบพระพุทธเจ้า มันก็เห็นจะเป็นการหมดความหมาย นอนลงไปประเดี๋ยวเดียวหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพรั่งพร้อมด้วยรัศมีหกประการ เดินมาแต่ไกล แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรไม่ได้เข้าทางประตู เข้ามาทางกำแพงพอถึงกำแพงก็รู้สึกว่า กำแพงมันขาดออกจากกันยืดออก พอท่านผ่านกันมาแล้วกำแพงมันก็ติด ก็จึงนึกในใจว่าไอ้ที่ตรงนี้นี่มันแปลก มันไม่เหมือนกับที่อื่นกำแพงก็ผ่านกันไม่ได้แต่ที่นี่กำแพงมันหดมันขาดตัวกันได้แล้วก็ต่อกันได้ เมื่อท่านเข้ามาใกล้จึงได้ลงจากเชิงหอระฆัง ท่านก็เสด็จประทับ บนพื้นหอระฆังแต่รู้สึกว่าไม่มีแท่นสูง มีแท่นต่ำๆเป็นดอกบัวรองรับทั้งหมดเป็นดอกบัวแก้วสวยสดงดงามมาก และท่านก็มีพระบัญชาถามว่าเธออยากจะมานิพพานไหม ก็ได้กราบท่านว่าข้าพระเจ้าไม่เคยคิดว่าจะมานิพพานพระเจ้าค่ะ และท่านก็ถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร ก็ทูลตอบท่านบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกกันว่านิพพาน ท่านถามก่อนว่าเธอผ่านอรูป เธอผ่านพรหมท่านที่ชั้นที่16มาแล้วใช่ไหม ก็กราบทูลนั้นบอกว่าผ่านมาแล้วพระเจ้าค่ะ และที่นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ตอบว่าไม่รู้ ท่านก็เลยทรงตรัสว่าที่นี่เขาเรียกกันว่านิพพาน เธออยากจะมานิพพานไหมก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดจะมาพระเจ้าค่ะ ท่านถามว่าเป็นเพราะอะไรก็กราบทูลว่าเป็นเพราะว่าข้าพระเจ้าอ่อนในวิปัสสนาญาณ และคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสที่จะถึงนิพพาน สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงตรัสว่าเวลานี้เธออยู่ที่นิพพาน และก็ที่นี่เป็นที่ของเธอเอง ยังทูลถามว่าเขากล่าวว่านิพพานศูนย์ใช่ไหม องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ ว่าเธอทำไมจึงได้เชื่อคนตาบอดไร้ปัญญาอย่างนั้น แต่ถาคตกล่าวไว้ว่านิพพานังประมังสุญญัง นิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากราคะ ว่างจากโลภะ ว่างจากโทสะว่างจากโมหะ และก็นิพพานังปรมังสุขขัง ถ้านิพพานมีสภาพศูนย์มันจะมีอะไรเป็นสุข เวลานี้เธอถึงนิพพานสภาวะของเธอศูนย์หรือเปล่า ก็กราบทูลว่าเวลานี้สภาวะอันเป็นทิพย์ไม่ศูนย์พระเจ้าค่ะ แต่ว่าร่างกายข้างในไม่ได้มาด้วยท่านบอกว่าใช่แล้วร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ร่างกายที่มันจะมีได้มันเป็นเปลือกของความชั่ว ความชั่วที่สร้างร่างกายคือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ในเมื่อเราออกจากร่างกายมาแล้วสิ่งต่างๆแล้วทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ขาดกันไป ที่ตถาคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าจงอย่าสนใจร่างกายของเราเอง อย่าสนใจร่างกายคนอื่นอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆเพราะว่าการสนใจมันเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นอุปาทาน และเราก็จะทำความชั่วคืออกุศลกรรม เวลานี้ที่ผ่านพ้นมาแล้วเหลือแต่ร่างกายที่บริสุทธิ์ คิดว่าจะมานิพพานไหม ก็ตอบท่านบอกไม่มา ไม่มาแน่เพราะวิปัสสนาญาณอ่อน ท่านจึงได้ทรงเนรมิตไม้ขึ้นมา10 ท่อนเป็นไม้ท่อนสั้นๆประมาณแค่ศอก เป็นไม้ไผ่บางๆท่านก็ทรงตรัสเรียกพระขึ้นมา9 องค์ พระทั้ง9 องค์รู้สึกว่ารู้จักทั้งหมด เป็นครูบาอาจารย์เก่าแต่รู้สึกว่าหลวงพ่อปานดูเหมือนว่าจะเป็นองค์ที่3ท่านมาถึงนมัสการพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครพูดด้วย ท่านยิ้มยิ้มเห็นหน้าท่านก็ยิ้มทั้งหมด ท่านก็หยิบไม้คนละองค์ละท่อนเดินแบกหายไป ท่อนที่10ไม่มีใครยกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกเธอจงยก ก็กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ายกไม่ไหวกำลังใจมันไม่มี ท่านก็ทรงตรัสว่านี่เป็นคำสั่งไม่ใช่คำขอร้อง เธอต้องไปยก ก็ตั้งใจคิดว่ามันก็จะยกไม่ไหวตั้งท่าตั้งทางคุกเข่ายักแย่ยักยัน จับไม้งัดขึ้นมาเต็มที่ แต่พอจับเข้าตอนนี้รู้สึกไม้มันเบามาก เหมือนกับเศษกระดาษที่เขาวางไว้ที่พื้นหยิบใส่บ่าได้กำลังมันมีทันที ก็เดินออกไป พอเดินไปไกลหน่อยสัก 2-3 วาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่า กลับมานี่ วางไม้เสีย เธอมีกำลังแล้วใช่ไหมก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์จึงทรงตรัสว่าเธออาศัยที่ไม่พอใจในวิปัสสนาญาณ กำลังใจยังอ่อนวิปัสสนาญาณยังอ่อนแต่ความจริงวิปัสสนาญาณของเธอใช้ได้ มันขึ้นอยู่กับกำลังใจและความพอใจ เธอจงกลับไปฝึกฝนวิปัสสนาญาณให้เข้าถึงจุด จงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมดถือว่าโลกไม่ใช่ของเรา สวรรค์และพรหมไม่เป็นแดนที่อยู่ของเรา เราต้องการอย่างเดียวคือนิพพาน อารมณ์ใจที่เธอตัดสินใจว่าอะไรไม่มีในเรา เวลานี้ร่างกายมันก็ยังจะพังทรัพย์สินส่วนอื่นไม่มีสำหรับเรา เราไม่มีพี่เราไม่มีน้องเราไม่มีพ่อเราไม่มีแม่ ทั้งนี้ไม่ใช่อารมณ์อกตัญญู เป็นได้มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะตายมันก็ตายแต่ผู้เดียว ไม่มีใครเข้ามาตายด้วยตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเอาไปไม่ได้ จิตใจไม่ยึดถือในสิ่งทั้งหลายอันนั้นถูกต้องถูกต้อง เธอจงกลับไปฝึกฝนใจในด้านวิปัสสนาญาณ ทำบารมี10ให้ครบถ้วน แล้วก็ทรงอิทธิบาทสี่ให้มีความเข้มแข็ง พยายามมองดูสังโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสกายทิฏฐิ การเล่าอย่างนี้อาจจะไม่ละเอียดเหมือนในหนังสือหลวงพ่อปานเพราะใช้เวลาน้อย และองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงประทานให้กลับ เมื่อกลับแล้วก็มีความรู้สึกตัว หลังจากวันนั้นมาก็รู้สึกอาการอืดเสียดมันก็หมดไปไม่มีอะไรเหลือ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตายครั้งที่สาม นับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาพ่อก็ต้องติดต่อพระนิพพานเป็นปกติ คือสร้างกำลังใจแบบนั้นรักษากำลังใจแบบเดิม คือว่าถึงแม้ว่าจะหายโรคมาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันจะพัง สร้างร่างกายคนอื่นไม่มีความหมายเห็นร่างกายของคนใดก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับส้วมเดินได้ มองไปทีเหมือนกับอากาศมันในไม่ช้ามันก็สลายตัวไป แล้วก็มายึดถือในทรัพย์สินใดๆทั้งหมดฉะนั้นพ่อจึงเป็นคนที่ไม่มีสมบัติ สมบัติที่เป็นโลกวัตถุไม่มี จะมีอย่างเดียวคือสมบัติที่เป็นธรรมวัตถุ หรือว่าเป็นนามธรรม จิตใจรักพระนิพพานอย่างยิ่งเห็นว่าพระนิพพานมีความสดสวยงดงาม ที่พอเรามาถึงตอนนี้เป็นการถอยหลังย้อนลงไป ว่ากำลังใจของเราถ้ายังมีความอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมาก <coughs> ถ้าจิตใจของเรามีความเข้มแข็ง คือรักษากำลังศีลให้ดี ทรงพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติ กำลังจิตมั่นอยู่ในองค์ภาวนาที่เรียกกันว่าสมาธิ และจิตใจวางภาระของขันธ์ห้าเสียอย่างการตายครั้งที่เจ็ด ทุกขเวทนามันหนักแต่ว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนา เมื่อมาเทียบกับการตายครั้งที่สามที่ทุกขเวทนามันครอบงำมาถึง2 ปี เดินโผเพงงไปงงมาเวลาไปตรวจงานบางทีก็ต้องนอนตรวจ เพราะร่างกายมันลุกไม่ไหวร่างกายมันก็เต็มด้วยความอืดความเสียด อาการอาเจียนก็เป็นปกติผิวกายก็ดำเครียด ร่างกายก็ผอม จิตใจก็มีอารมณ์หวั่นไหวบ้างเป็นของธรรมดา นี่แสดงว่าถ้าใจของเราต่ำเราไม่สามารถจะหักห้ามทุกขเวทนาได้ <coughs> มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนี้ก็เป็นการแนะนำโลก ว่าทุกขเวทนามันจะครอบงำเรามากหรือว่าครอบงำเราน้อยมันก็อยู่ที่กำลังใจของเรา ว่ากำลังใจของเราทรงสมาธิจิตทรงวิปัสสนาญาณได้ดีไหม ถ้าดีมากจนกระทั่งไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรา ทุกขเวทนามันมากก็เหมือนกับทุกขเวทนาน้อย สิ่งที่มีความสำคัญก็คืออานาปานุสติกรรมฐานอันนี้อย่าทิ้ง อานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานระงับกายสังขารคือเป็นกรรมฐานระงับทุกขเวทนา ฉะนั้นเมื่อการตายครั้งที่7ท่านพญายมมาบอกว่าคาถาที่ท่านให้คือนามะปัตนะโมพุทธายะ เป็นการระงับความทุกขเวทนาของคนอื่นได้ ก็ว่ากันตายก็ไม่ได้ให้โรคหายก็ไม่ได้แต่เป็นการระงับทุกขเวทนาได้ เราระงับคนอื่นเขาได้เราก็ระงับตัวเองได้ฉะนั้นถ้าหากว่าเวลาป่วยไข้ไม่สบาย ก็ต้องระงับทุกขเวทนาด้วยนะโมพุทธายะคือจับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ นะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคือพระโกโกสันโธ โมคือพระโคนาคมพุทธคือพระพุทธกัสสปทาพระสมณโคดมยะพระศรีอาริยเมตไตร ตอนกลางคืนนี้พ่อนอนลงไปลุงพุทธท่านมาเตือนพ่อก็จับคาถาบทนี้ ถ้าท้องไม่อืดมันเสียดเล็กน้อย นี่มากว่าก็เหมือนความตายครั้งที่เจ็ดย้อนไม่นิด พอจับคาถาบทนี้ก็ปรากฏเห็นองค์สมเด็จพระชินสีห์ทั้งสี่พระองค์ คือพระโกโกสันโธพระโคนาคมพระพุทธกัสสปพระสมณโคดม สำหรับพระอริยเมตไตรมาในภาพของพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์มาในภาพของปางมนุษย์ ทรงเปล่งฉับพรรณรังสีรัศมีอุปการเหมือนกันหมด พระศรีอาริยเมตไตรมาในภาพของเทวดา นึกในใจว่าเราภาวนาว่าอย่างนี้ทำไมเห็นองค์สมเด็จพระชินสีห์ ท่านวารุวาระนำจิตถึงกับบอกว่าถ้าภาวนาอย่างนี้ก็เป็นการเรียกฉัน ฉันก็ต้องมาก็กราบท่านเกรงว่าจะเป็นการปรามาส แต่สมเด็จพระบรมโลกนาถสมณนามว่าพระโกกุสันโธก็บอกว่าไม่ใช่ปรามาส เป็นการนึกถึงฉันฉันมาสงเคราะห์นี่เธอไม่ได้ใช้ฉันฉันมาสงเคราะห์ ท่านก็ทรงตรัสเหมือนกัน เป็นอันท่านบอกว่าถ้าใครภาวนาว่าอย่างนี้ท่านนึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ถ้าเขามีทิพยจักขุญาณในใจเขาแจ่มใสเขาจะเห็นได้ทุกคนว่าฉันมาครบ คือพระพุทธเจ้าสี่พระโพธิสัตว์หนึ่ง มาก็เพื่อเป็นการบรรเทาหรือระงับทุกขเวทนาที่มีในร่างกาย แต่ว่าด้านจิตใจถ้ายึดอารมณ์อยู่นี้อย่างนี้ ตายแล้วก็ไปนรกไม่ได้เหมือนกัน อย่าภาวนาแต่เพียงการตายภาวนาให้พระพุทธเจ้าช่วยด้วย ถ้ากำลังใจอ่อนก็ไปสวรรค์ ถ้ากำลังใจมั่นคงก็ไปพรหมโลก ถ้าจิตเราไม่นิยมโลกพอใจในพระนิพพานนึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นเราก็ไปนิพพาน บรรดาลูกรัก พระดำรัสขององค์สมเด็จพระพิชิตมารก็คิดว่าจะเป็นความดีของโลกควรใช้เป็นปกติ สำหรับเทปหน้านี้ก็หมดแล้วพ่อจะพยายามเล่าลัดต่อไปในเทปหน้าที่สอง เพื่อให้จบลูกจะได้รู้กำลังใจว่าเวลาที่ป่วยเราควรจะทำยังไง สำหรับเทปหน้านี้หมดก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอลูกรักทุกคน จงมีความสุขสวัสดีธรรมใดที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ขอลูกรักของพ่อซึ่งเป็นคนดีมีความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างหนัก จะบรรลุธรรมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้และเข้าถึงพระนิพพานทุกท่านทุกๆคนสวัสดี